บทสาธยายเรื่อง ขันธสูตร ฉันทราคะ สนิมก้อนใหญ่ ที่เกิดจากการหลงรักตัวตน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค กิเลสสังยุต ในย่อหน้าที่ห้าร้อยเจ็ด เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราจะมาพิจารณาเครื่องเศร้าหมองของจิตเป็นบทสุดท้ายในขันธสูตร เป็นพระสูตรที่สิบ และเป็นบทสรุปของกิเลสสังยุตทั้งมวล พระสูตรนี้ได้รวบยอดทุกสิ่งกลับมาสู่บัญชีสรุปรวมแห่งชีวิต ที่เรียกว่าขันธ์ห้า ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูป นี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร และในวิญญาณ นี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแล ภิกขุละอุปกิเลสแห่งจิตในฐานะห้านี้ได้ เมื่อนั้นจิตของเธอย่อมเป็นจิตน้อมไปในเนกขัมมะ อันเนกขัมมะอบรมแล้ว ควรแก่การงาน ปรากฏในธรรมที่พึงทำให้แจ้งด้วยอภิญญา หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง สนิมบนภาพเหมือนของตนเอง ขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เมื่อรวมกันเข้าก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตหรือตัวตนของเรา มันคือภาพเหมือนของตัวเราที่ประกอบขึ้นจากร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด และความรับรู้ของเรา ฉันทราคะในขันธ์ห้าก็คือการหลงรักภาพเหมือนของตนเองนี่แหละ เราพอใจในร่างกายของเรา พอใจในความรู้สึกที่สุขสบายของเรา พอใจในความทรงจำเรื่องราวของเรา พอใจในความคิดความสามารถของเรา และพอใจในจิตผู้รู้ของเรา ความกำหนัดยินดีในความเป็นเราโดยรวมนี้เอง คือสนิมก้อนใหญ่ที่สุดที่ทำให้จิตเศร้าหมอง สอง คุกที่สร้างจากความรักตัว ความรักและความหวงแหนในขันธ์ห้า คือกำแพงคุกที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะรักในรูป เราจึงกลัวความแก่ ความเจ็บ และความตาย เพราะรักในเวทนา เราจึงดิ้นรนแสวงหาความสุข และผลักไสความทุกข์ เพราะรักในสัญญา สังขาร เราจึงยึดมั่นในทิฏฐิและความเห็นของตนเอง เพราะรักในวิญญาณ เราจึงยึดมั่นว่ามีตัวเราที่เป็นผู้รู้อยู่จริง ฉันทราคะในขันธ์ห้าจึงเป็นเครื่องเศร้าหมองที่จองจำเราไว้ในคุกแห่งสังสารวัฏอย่างแท้จริง สาม อิสรภาพจากการทุบทำลายภาพเหมือน การละฉันทราคะในขันธ์ห้าคือการใช้ค้อนแห่งปัญญาทุบทำลายความยึดมั่นในภาพเหมือนของตนเองด้วยการเจริญวิปัสสนา คือการเห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริงว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อปัญญาเห็นแจ้งเช่นนี้ ความกำหนัดพอใจในขันธ์ทั้งห้าก็จะคลายลง เมื่อนั้นจิตก็จะเป็นอิสระจากคุกแห่งตัวตน น้อมไปสู่เนกขัมมะ และควรแก่การงาน คือพร้อมที่จะทำลายกิเลสที่เหลือ และบรรลุพระนิพพาน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร